สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Watsaman Phoolendpew เลขลงท้ายด้วยเลขที่คู่และได้ทำข้อขอไข่นะครับ โดยวันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม cvet beam เวอร์ชัน 1.10 วิเคราะห์โครงสร้างคานนะครับ โดยจากโจทย์นะครับ ให้วางน้ำหนักบรรทุกแบบไม่เต็มช่วงที่ทำให้ค่า m มีค่ามากกว่าการวางแบบเต็มทุกช่วงครับ โดยกำหนดค่าน้ำหนักเดิมคือ 0.5 ตันครับ อันดับแรกเราก็จะป้อนข้อมูลนะครับ รูปแบบของคานคือปลายยื่นด้านซ้าย จำนวนของคานทั้งหมดมี6ครับ เราก็ใส่ค่าไป 5 4 3 4 6 โอเคครับ ต่อไป เราจะมากดตรงนี้นะครับ ใส่น้ำหนักบรรทุกแผ่สม่ำเสมอ โดยรอบนี้เราจะใช้แบบเต็มทุกช่วงนะครับ ก็คือวางทุกช่วงครับ โดยให้ค่าน้ำหนักเดิมคือ 0.5 ตันครับ โอเค ต่อไปก็ไปกดที่ วิเคราะห์โครงสร้างนะครับ โอเค ผลวิเคราะห์คานออกมานะครับ ก็คือ ได้โมเมนต์ตรงกับที่อาจารย์เป๊ะเลยครับ ตรงขอไข่คือ 1.478 ครับ ที่แสดงผลมาให้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะลองทำแบบน้ำหนักบรรทุกแบบ ไม่ตรงไม่เต็มทุกช่วงนะครับ รูปแบบของคานเราใส่ปลายยื่นด้านซ้าย แล้วก็ช่วงคาน เราใส่ 6 เท่าเดิมครับ ระยะก็ใส่แบบเดิม 2 4 5 4 3 4 6 โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาลากเส้นอิทธิพลนะครับ โอเค ตรงนี้ครับ โดยเราจะใส่น้ำหนักบรรทุกแผ่นะครับ ในช่วงที่ค่าเป็นบวกนะครับ แล้วก็กำหนด น้ำหนักบรรทุกเท่าเดิมนะครับ โอเคใส่ไปเลยครับ 0.5 ตันครับ ตรงนี้ นี้ แล้วก็กดวิเคราะห์คานนะครับ นี่นะครับ เราลองใส่แรงแผ่แบบไม่ทุกช่วงของคานครับ โดยโมเมนต์จะมากขึ้นนะครับ โดยจะต่างจากเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเราใส่แรงแผ่ในบางช่วงนะครับ จะทำให้โมเมนต์ที่ผลออกมาไม่เท่าเดิมนะครับ ทำให้มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ